เราจะมาเรียน Line Official Account กันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตั้งโปรแกรม Line Official นะคะ ให้ไปที่ App Store นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ iOS แต่ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ เราก็จะไปที่ Play Store นะคะ จากนั้นนะคะให้กดปุ่มค้นหา แล้วค้นหาคำว่า Line Official Account จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาให้เราเห็นแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปติดตั้งนะคะ ตัว Line ที่ชื่อว่า Line Official Account เมื่อติดตั้งเสร็จให้กดเปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนล็อกอินด้วยระบบบัญชี Line หรือล็อกอินด้วยระบบอีเมลนะคะ ที่เราสามารถที่จะเข้าผ่านแอป Line ได้เนาะ จากนั้นกดคลิกเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะไปเชื่อมต่อกับ Line ID ของเรานะคะ เราก็กดคำว่าอนุญาตเลย พอกดคำว่าอนุญาตเสร็จนะคะ เราก็ตอบตกลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกคำว่าเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเข้ามาหน้าจอนี้ เปิดการแจ้งเตือนไหม เปิดการแจ้งเตือนก็อนุญาตนะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครที่มีบัญชี Line Official อยู่แล้วนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนโลโก้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อของ Line Official เราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ ให้เราทดลองทำ Rich Menu อันดับแรกเลย ทำ Rich Menu นะคะ คลิกที่ Rich Menu ถ้าใครเคยได้ทำ Rich Menu แล้วเนี่ย มันก็จะมีรายการขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยทำ หรือยังไม่เคยสร้าง Rich Menu เลยนะคะ ให้มาที่คำว่าสร้างใหม่ ปุ่มจะอยู่ข้างล่างนะคะ จากนั้นให้เลือก เทมเพลต หรือเลือกอัปโหลดรูปพื้นหลัง หมายความว่าเทมเพลตตัวนี้เราต้องไป ไปเลือกให้เป็นรูปแบบที่เราต้องการ เช่น เราต้องการรูปแบบเทมเพลตขนาดเล็ก และรูปแบบเทมเพลตขนาดใหญ่ก็จะมีหลายช่องขึ้นนะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างเช่น เราจะเลือกเทมเพลตแบบใหญ่ แต่ว่าเป็น 4 ช่องนะคะ แล้วก็ตอบเลือก ข้อมูล 4 ช่องนี้นะคะ เราอาจจะใส่ภาพเป็นภาพพื้นหลัง ภาพ background โดยแบ่งเป็นช่องๆ แต่ว่าแต่ละช่องเนี่ย มันไม่เกี่ยวเนื่องกัน มันไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ คือเราจะเพิ่มหรือลบข้อมูลที่อยู่ในแต่ละช่องได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูขนาดของรูป ขนาดของรูปเนี่ย ถ้าเป็นไฟล์รูปภาพพื้นหลังนะคะ จะเป็น .jpg .jpeg แล้วก็ .png นะคะ แต่ถ้าขนาดไฟล์ไม่เกิน 1 เมก ขนาดรูปมันใหญ่ก็คือใหญ่เท่ากับ 2,500 คูณ 1,686 พิกเซลนะคะ ส่วนขนาดรูปเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 คูณ 843 พิกเซลนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานรูปภาพแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะอัปโหลดรูปพื้นหลัง เราจะถ่ายด้วยกล้องหรือเลือกเป็นรูปที่มีอยู่แล้วในเครื่องนะคะ ถ้าเป็นรูปที่มีอยู่แล้วในเครื่องเนี่ย เราสามารถเลือกแล้วเราเลือกรูปมาเป็นเทมเพลตพื้นหลังได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ทดลองทำ 5 นาทีนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มต่อไป กดปุ่มต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่า อ๋อ เมื่อกี้เขาให้เลือกรูปไอคอนพื้นฐานใส่ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ไอคอนพื้นฐานเอาไว้เนี่ย หรือรูปภาพพื้นฐาน เราก็จะไม่สามารถทดลองใช้งานได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปุ่มประเภท A ประเภทชื่อว่า ประเภทการใช้งานเนี่ย เราจะลิงก์หรือคูปอง หรือเป็นข้อความหรือบัตรสะสมแต้ม หรือจะไม่กำหนด เราก็ต้องกรอกว่าไม่กำหนดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจารย์จะสร้างลิงก์ 1 ลิงก์ แล้วลิงก์นี้ให้ลิงก์ไปที่ Facebook ของเพจชีวานนะคะ เพจของดีตำบลชีวาน